สวัสดีครับคริสนะครับวันนี้คริสมาชวนทำริบบิ้นเหรียญโปรยทานเนาะง่ายๆนะครับวิธีนี้คริสว่ามันง่ายที่สุดเลยนะครับแต่ว่าที่ยังไม่ได้เอามาทำตั้งแต่แรกๆเนี่ยเพราะว่าคริสหาริบบิ้นที่มันเป็น2สีไม่ได้นะครับเพิ่งจะหาได้นะครับก็เลยหยิบเอาอันนี้มาทำกันดีกว่าวิธีนี้ทั้งประหยัดริบบิ้นแล้วก็ทั้ง ง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มไปลงมือทำกันนะครับคริสฝากด้วยนะใครยังไม่กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยนะครับเราจะได้เจอกันบ่อยๆเนาะเวลาที่คริสมีวิดีโอใหม่ๆมานะครับ โอเค เดี๋ยว เราไปเริ่มเตรียมวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ลงมือทำกันเลยครับ โอเคมาครับเดี๋ยวเรามาเตรียมทำกันเลยเดี๋ยวขอกวาดอันนี้ไปที่มุมนึงก่อน ก็เหมือนเดิมนะครับริบบิ้นคริสใช้ 12 มิลลิเมตรเนาะสีทองนะครับด้านหนึ่งเป็นสีทองด้านหนึ่งเป็นสีเงิน นะครับสวยงาม 12 มิลลิเมตรยาว อันนี้มันค่อนข้างประหยัดริบบิ้นนะครับ25 ก็เอาอยู่แล้วนะครับเหลือๆเลยนะครับ25 เซนนะครับเหลือๆก็ตัดหัวตัดท้ายแหลมๆนะครับ เวลาเราสอดจะได้ทำง่ายๆเนาะแล้วก็เริ่มเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะพับริบบิ้นลงมานะครับวันนี้ก็เอาสีทองไว้ข้างบนเนาะ พับ ลงมานะครับประมาณ10เซนนะครับแต่ถ้าใครแบบว่าเซียนแล้วเนี่ยสัก7เซน8เซนก็เอาอยู่นะครับเราจะได้มีพื้นที่เอาไว้ทำพวกกลีบอะไรเยอะๆจะได้หยิบง่ายๆนะครับโอเคพอพับเรียบร้อยก็รีดๆเขานิดนึงให้เขาเป็นรอยเนาะ แล้วก็ แยกออกมา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่เส้นที่1นะครับเอาเส้นสั้นไว้ด้านบนทุกอันเลยนะครับเอาสั้นไว้ด้านบนนะครับเส้นที่1เส้นที่2ของเส้นที่1นะครับอันนี้คือเราทำฐาน4ปกตินะครับ เส้นที่3คล้องเส้นที่2อย่างนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเนาะมาถึงเส้นที่4นะครับก็คริสรวบเส้นที่3ลงมาอย่างนี้ เอาด้านยาวของเส้นที่4สอดช่องเส้นที่1นะครับแล้วก็ปล่อยเส้นที่3ขึ้นมา เอาเส้นด้านสั้นนะครับ สอดช่องเส้นที่1ปึ๊บ เขาก็จะคล้องกันเป็นอย่างนี้นะครับ ฐาน4นี่คือทำง่ายๆนะครับ โอเคพอได้อย่างนี้แล้วเนาะเดี๋ยวก็เอาตังเอาเงิน เหรียญวางนะครับ เสร็จแล้วก็พับ เส้นด้านบน ลงด้านล่างเส้นขวาไปซ้าย เส้นล่างขึ้นบน เส้นซ้ายไปขวาโดยที่ให้รอด ใต้เส้นที่1นะครับ เพราะที่ว่าเขาจะได้ขัดล็อกกัน นะครับพอเรียบร้อยอย่างนี้เราก็ดึงให้เขากระชับนะครับแล้วก็กดเขาให้เป็นรอยนิดนึง ริบบิ้นของคริสค่อนข้างที่จะบาง นิดนึงนะครับก็เลยต้องกดให้เป็นรอย จะได้แบบไม่ไหลออกมาโอเคเสร็จแล้วก็กลับด้านมาอย่างนี้นะครับเหมือนเดิม เอาเส้นสั้นลงมา สอดช่องเขาจะมีช่องให้สอดนะครับ เส้นขวาไปซ้าย เส้นล่างขึ้นบน เส้นซ้ายไปขวา เรียบร้อยนะครับล็อกเหรียญเสร็จแล้ว โอเคก็พลิกกลับมานะครับ พลิกกลับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกลีบชั้นในกันนะครับหยิบเส้นด้านบนมา ก็ดึงลงมาปกติเลยครับ แล้วก็พลิกไปทางซ้ายอย่างนี้นะครับปึ๊บ เขาก็จะออกมาประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วก็สอดช่องตรงกลาง ข้างใต้เส้นเขาเอง ช่องใต้เส้นเขาเองนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆจัดกลีบเขา ให้สวยงามนะครับก็ได้ละกลีบที่1นะครับเสร็จแล้วคริสก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเอาเส้นขวาขึ้นมาข้างบนเสร็จแล้วก็หยิบ คว่ำลงมานะครับแล้วก็พลิกไปด้านซ้ายนี้ แล้วก็สอด ช่องตรงกลางนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา พลิกอะไรไม่ถูกสัดส่วนเนี่ยบางทีแบบ เวลาที่จะร้อยเนี่ยเขาจะแบบว่า กลับเอาอีกข้างหนึ่งขึ้นนะคริสมีเทคนิคนิดนึงคือพยายามที่จะแบบว่า กระดกริบบิ้นเขาให้เป็นอย่างนี้นะครับ ตอนที่เราร้อยนะพอร้อยเสร็จนะครับริบบิ้นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ พยายามกดตรงนี้ให้เขากระดกขึ้นมาเป็นอย่างนี้แล้วเวลาดึงมันจะง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะไม่งง โอเค เสร็จแล้วก็มาถึงเส้นที่3นะครับก็เหมือนเดิมพลิกด้านขวาขึ้นมา จับคว่ำลงมาอย่างนี้ พลิกริบบิ้นไปทางซ้าย สอดเข้าไปในช่องตรงกลาง นะครับ เรียบร้อยก็ดึงลงมานะครับ ก็ พลิกเขาให้ขึ้นมาอย่างนี้เนาะเขาจะได้แบบว่าดึงง่ายๆนะครับ โอเคแล้วก็ดึงเข้ามาจัดกลีบให้สวยงาม มาถึงเส้นที่4ปึ๊บหมุนด้านขวาขึ้นมาข้างบนนะครับจับเส้นบนลงมาพลิก1ทีปึ๊บ แล้วก็สอดช่องตรงกลาง นะครับ แล้วก็กระดกเขานิดนึงเขาจะได้จัดง่ายๆ โอเคก็เรียบร้อยนะครับเป็นกลีบด้านใน4กลีบ ออกมาอย่างนี้นะสวยงามจัดให้สม่ำเสมอเท่าๆกันนะครับพอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยคริสก็จะมาตัดริบบิ้นที่เป็นเส้นสั้นออกให้หมดเลยเราไม่ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวเวลาที่เราร้อยกลีบ ด้านนอกนะครับถ้ามันมีเส้นสั้นอยู่เดี๋ยวบางทีมันจะ ค้ำแล้วมันจะ ทำให้ ตัดยากตอนสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นตัดมันตอนนี้เลย นะครับเราไม่ได้ใช้อะไรมันละ โอเค ตัดให้พอดีกับตัว ขอบริบบิ้นที่เราจะทำเหรียญทำดอกเนาะ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวคริสจะเริ่มที่เส้นนี้ก่อน เส้นบนนะครับ ทำง่ายมากๆไม่มีอะไรเลย คว่ำลงมาแค่นี้ หยิบเขาลงมาแบบธรรมชาติเลยอะครับ คว่ำลงมาเท่านี้นะครับ แล้วก็ สอดช่องด้านหลังที่เป็นช่องข้างๆของตัวเขาเอง ครับ เนี่ย ก็จะออกมาเป็นกลีบหนึ่งกลีบนะครับ เสร็จแล้วก็พลิกด้านขวาขึ้นมาข้างบนนะครับ ดูอีกทีหนึ่งคว่ำเขาลงมาแบบธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็สอดช่องข้างๆตรงนี้นะครับ อันนี้เขาจะบังอยู่ก็ พับหลบนิดนึง โอเค ก็สอดเข้าช่องด้านข้างนี้เลย เรียบร้อยกลีบที่2ถึงกลีบที่3หมุนขึ้นมา จับคว่ำลงธรรมชาติเลย แล้วก็ สอดช่องด้านหลังนะครับ ง่ายมากๆ เกือบเสร็จละ โอเค มาถึงกลีบที่4นะครับ ก็เหมือนเดิมหมุนขึ้นมา คว่ำลงมาตามธรรมชาติเลย แล้วก็สอดช่องด้านหลัง โอเค เรียบร้อยเร็ว พอเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ ก็มาจัดกลีบให้เขาสม่ำเสมอกันนะครับ เมื่อกี้คริสไม่ได้จัดกลีบ เพราะว่า จะรอจัดทีเดียว ครับ ดึงให้กลีบเขาเท่าๆกันนะครับ คือลักษณะของริบบิ้นนะ กลีบนี้ริบบิ้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าจะจัดกลีบนี้ ถ้าจัดกลีบซ้ายริบบิ้นจะอยู่ทางขวา เขาจะอยู่ตรงกันข้าม จัดกลีบบนริบบิ้นจะอยู่ข้างล่าง จัดกลีบล่างริบบิ้นอยู่ข้างบน จัดกลีบซ้ายริบบิ้นอยู่ข้างขวา ก็ดึงให้เขากระชับเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำวิธีการล็อกด้านหลังกัน เนื่องจากว่า ริบบิ้นของเราค่อนข้างอ่อนนะครับ แล้วก็ ตัวริบบิ้นของเราเนี่ยไม่ได้สานกันแน่นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวเขาจะคลายตัวได้นะครับ เดี๋ยวเรามาล็อกด้านหลังกัน พลิกด้านหลังมาเลยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วนะ คริสจะจับเส้นข้างบนลงมาอย่างนี้นะครับ เพราะเราจะทำเส้นด้านซ้ายก่อน วิธีการคือจับเส้นด้านซ้ายมานะครับ ดึงมาทางด้านขวา บิดลงล่างหนึ่งครั้ง อย่างนี้นะครับ ดูใหม่ จับเส้นด้านซ้ายมา ดึงมาด้านขวาธรรมชาติเลยครับ แล้วก็ พลิกหนึ่งครั้งให้เขาลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เขาจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะ โอเค พอได้อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องกดไม่ต้องรีดอะไรทั้งนั้นแหละ สอดเข้าไปที่ช่องของเส้นบน ด้านหลังเส้นบนนะครับ ช่องด้านหลังเส้นบน เสร็จแล้วเขาจะมาโผล่ข้างหน้านะครับ นี่นะครับ เขามันจะมาโผล่ข้างหน้าตรงนี้ใต้กลีบในนะครับบนกลีบ บนของกลีบสุดท้ายเนาะ ก็เราก็ดึงเขาให้กระชับกระชับนะครับ นี่เขาก็จะมาอยู่ข้างหลังตัวเส้นบนอย่างนี้นะครับ นี่เนาะเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาหนึ่งครั้งจับเส้นบนลง เริ่มทำที่เส้นขวา ดึงเข้ามาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็พลิกลง ให้เขามีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไปข้างใต้ข้างด้านหลังของเส้นบน ครับ ล็อกเส้นบนไว้ด้วยนะเพราะว่าถ้าเราไม่ล็อกเส้นบนไว้เดี๋ยวเขาคลายนะครับเพราะว่าเราย้อนเราสอดย้อนนะครับ โอเคก็ได้อันที่2แล้วอย่างนี้นะครับก็จะออกมาเป็นสามเหลี่ยมเนาะ ก็เหมือนเดิมครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเก็บเส้นบนมาเพราะเรายังไม่ทำ จับเส้นด้านขวามาทางซ้ายนะครับ พลิกลงทีหนึ่งนะครับให้เขามีลักษณะเป็นสามเหลี่ยม นะครับแล้วก็สอดข้างหลังของเส้นบน เขาก็จะมาโผล่ข้างหน้าเราก็ดึงเขาให้กระชับ เสร็จแล้วเราก็จะเหลือเส้นบนเส้นเดียวแล้วนะ ก็หมุนไปทวนเข็มนาฬิกาเขาก็มาอยู่ซ้ายแล้วเนาะก็จับเข้ามาด้านขวา พลิกหนึ่งครั้งนะครับเขาก็จะเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็สอดเลย เขาก็จะมาโผล่ข้างหน้านะครับก็ดึง เนี่ยนะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงให้เขากระชับกระชับทั้ง4เส้นเลยนะครับ โอเคพอเราได้อย่างนี้แล้วนะเขาจะช่วยให้ริบบิ้นของเราล็อกกันแน่นขึ้นโดยที่ไม่คลายตัวนะครับเสร็จแล้วเราจะมีริบบิ้นโผล่มาด้านหน้าอย่างนี้นะครับก็ตัดทิ้งเลยครับ หรือใครจะมีไอเดียเก็บไว้ทำเป็นกลีบอีกชั้นหนึ่งก็ลองดูนะครับแต่วันนี้คริสจะยังไม่ทำเนาะ เดี๋ยวเอาไว้แบบ ไปพลิกแพลงเอาครั้งหน้านะครับเดี๋ยวหมดมุก โอเคตัดริบบิ้นออกเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหรียญโปรยทานในวันนี้เนาะสวยๆง่ายๆเลยนะครับทำง่ายมากๆเลยยังไงแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันครั้งหน้านะครับครั้งนี้ก็ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คริสด้วยนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับขอให้มีความสุขกับเหรียญโปรยทานนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ